Hot. Sunny. Cloudy. Rainy.
เกิดอะไรขึ้น
Windy. Cool. Cold. Snowy.
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายพี่พี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออพี่ครับพี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้นะ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อืมอืม
มันกลมนะว่าไหม
ไอ้นอกนี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอไอ้สารเล
ม้าของเขาติดเรื่องนี้
ว
หยุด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 ฟังก่อน
เองแหละ
ไม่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 ใจเย็นใจเย็นก่อนก็ยอมเชื่อมาแล้ว
ฟัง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 ก่อนฟังก่อนฟังก่อน ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้วฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอดแต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
เพื่อไอ้ยักษ์
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแกชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงติวเข้มเตรียมสอบขอแสงสุดท้ายของบอดี้สแลม
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนหมากัด ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปก็ได้
ไปก็ได้
ไปออกไป โอ้โห นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ๊ยคราบดำเว้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะคุณหญิง นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย ป้าน้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
จัดการ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ยเช็ด
ฉันจะไปสอนน้องด้วยนะครับ
เช็ดทำไม
เฮ้ย ไป
หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหม เช็ดไปสิ อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่แกยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกอะไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะ เขาขอโทษ แม่ครับ ผมขอโทษแม่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป และไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ